ครับวันนี้จะมาแนะนำการตั้งค่าทัชสกรีนของจอ Android นะครับ รุ่น เจ เอ็น แซด นะครับ กรณีเราตั้งทัชสกรีนที่หน้าจอนะครับ เวลาจอทัชไม่ได้หรือว่าจอรวนนะครับ ให้ใช้ ห้า นิ้วของเราเนี่ยนะครับกดแช่ที่หน้าจอนะครับ เตะค้างไว้นะครับ สักครู่เขาจะเด้งกากบาทมาให้เรานะครับ เราก็ทำการเตะตามกากบาทนะครับ จอ Android บางรุ่นจะใช้เป็น สี่ นิ้วนะครับ เตะแช่ที่หน้าจอนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราตั้งกากบาทตามจุดนะครับ จากนั้นให้เราเข้ามาที่ตั้งค่ารถยนต์นะครับ
คิว ซี ใส่นักเรียน
ใส่รหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นกดตกลง
แปดหนึ่งหกสามใช่ไหม
จากนั้นมาที่เตะการเรียนรู้นะครับ เตะการเรียนรู้ กดทำการเริ่ม
สาม
จากนั้นกดคำว่าชัดเจนนะครับ ทำการเตะปุ่มปิดเสียงพลังงานนะครับ แล้วก็มาจับคู่ที่ด้านข้างเครื่องนะครับ ตัวที่สองเป็นรูปบ้านนะครับ แล้วก็เตะคำว่าบ้านนะครับ แล้วก็มาจับคู่นะครับ ตัวที่สามกลับย้อนกลับ ตัวที่สี่บวก บวก ตัวที่ห้าปริมาณลบ ลบนะครับ ก่อนจะออกให้เรากดคำว่าจบเพื่อบันทึกนะครับ ตัวนี้เป็นการตั้งปุ่มกดด้านข้างเครื่องของตัว เจ เอ็น แซด นะครับ จากนั้นย้อนกลับได้เลยนะครับ
เจ สี่บวกสาม
แค่นี้ก็จะเป็นการตั้งทัชสกรีน แล้วก็ปุ่มกดด้านข้างเครื่องของ
สาม
ตัว เจ เอ็น แซด นะครับ
ขยะ
ครับ ขอบคุณครับ